ยางบุญมาครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ หยดยางบุญมาครับ ครับ หยดยางบุญมาครับผม ใช้งานได้ดีจริงๆครับ เต็มปากเลยทีเดียวตัวนี้ครับ นะครับ ไม่ได้ส่งนานด้วยนะครับ เต็มปากเลย ครับหยดยางบุญมาสีเขียว มานี่เป็นไม้คลองนะครับตอนนี้ก็เย็นแล้วฝนทำท่าจะตกเลยครับ อากาศก็ยังไงไม่รู้เปลี่ยน ไปเปลี่ยนมาตอนนี้เป็นคลองครับ เป็นคลอง ผมก็จะลงตีไปเรื่อยๆครับ ลงตีเป็นล็อกเป็นจุดเป็นจุดไปนะครับ ก็ตีลักษณะตีก็คือล้วงเข้าไปในป่าหญ้านะครับ ตอนนี้หยดยางบุญมาออกแบบมา หลังสูงดัดองศาเบ็ดให้สูงขึ้นนะครับโอกาสที่จะปากปลานี่มีเยอะมากครับ แล้วก็ไม่นิ่มจนเกินไปครับสามารถตีเข้าไปในป่าแล้วไม่เสียเหยื่อครับ แล้วก็ ไม่แข็งมากเกินไปครับปลากัดได้แน่นอนครับ ก็คือ ตรงปากนี่จะหนาครับแต่ตรงหลังนี่จะนิ่มครับ ก็ผลงานพิสูจน์ให้ดูแล้วครับว่า ใช้ตกปลาได้ผลแน่นอนครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณนะครับ ที่รับชม หาซื้อได้ตามร้านจำหน่ายอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปครับ ถ้าซื้อไม่ได้ยังไงก็ติดต่อที่เฟซ Bunma Fishing นะครับขอบคุณครับ